ถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนนะครับทางเราพบเห็นนะครับ ขออนุญาตปรับตามกฎหมายนะครับ ห้าสิบเมตรสำหรับ
ประชาสัมพันธ์นะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใหม่ ระมัดระวังด้วยนะครับ ทางเรากำลังซ่อมแซมทางเดินด้วยนะครับ ทางเราไม่อนุญาตให้พกขวด แก้วเข้ามานะครับผม
และสำหรับเหตุทะเลาะวิวาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดนะครับ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับ เรา ถ้าเกิดเราพบเจอนะครับ เราขออนุญาตปรับครั้งละห้าหมื่นบาทนะครับ และขอเชิญ
สวัสดีครับ นะครับ ตอนนี้สุริยาพาทัวร์นะครับสิพามาเลาะมาทัวร์มาเที่ยวนะครับมาเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับข้างหลังผมนี่แหละพี่น้องนี่ อยู่กลางแม่น้ำมูลเลยนะครับของอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่าสิพาลงไปเบิ่งข้างล่างนะพี่น้องเนาะ ก่อนสิลงไปเบิ่งข้างล่างนี่ก็สองข้างทางนี่ก็สิมีร้านค้านะครับร้านค้าร้านขาย มีหม้องจอดรถอย่างสะดวกสบายเลยพี่น้องกว้างขวางนะครับ สถานที่แห่งนี้อยู่ริมแม่น้ำมูลนะครับห่างจากอำเภอตัวอำเภอราษีไศลนี่บ่ไกลนะครับ ประมาณ กิโลสองกิโลแค่นั้นเองนะครับติดริมแม่น้ำมูลเลยพี่น้องพู้นนะ เออมันจะมีหาดนะครับพี่น้อง หอดหาดทรายเลยนะครับอ่ะสิพาไปเบิ่งข้างล่างนะครับ ตรงนี้เป็นจุดบริจาคของวัดเพิ่นนะครับ ไปสิซอยสมทบกันแล้วแต่นะครับ แล้วก็บ่ต้องเสียค่า บัตรอีหยังต่างๆเลยนะครับบ่ต้องเสียนะครับพี่น้อง เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ทางลงนะครับ ผมถ่ายทำนี่ก็ประมาณบ่ายสองโมงนะครับพี่น้อง อากาศกำลัง อาจจะร้อนแน่นะครับ แล้วก็ลงเล่นน้ำได้สบาย ทางลงก็สะดวกสบายเด้อพี่น้องเด้อนี่ ย่างลงไปก็บ่ไกลปานใดนะครับ สองข้างทางนี่ก็สิมีเอ่อ พ่อค้าแม่ขายนะครับ อาหารการกินนี่ก็มีนะพี่น้อง อาหารเครื่องดื่มนะครับ มีครบเลยนะครับ แล้วก็เพิ่นก็สิควบคุมในเรื่องของราคานำนะครับสิบ่ให้ราคาสูงเกินไปนะครับ นี่เบิ่งสองข้างทางร้านค้านะครับ เพิ่นเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าพู้นล่ะพี่น้อง แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ นี่ทางลงเพิ่นนะครับ ผู้ใดสนใจบ่ทันมีหม้องเที่ยวหม้องหยังช่วงสงกรานต์นะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ นี่เพิ่นก็สิมีป้าย แจ้งเตือนป้ายคำเตือนต่างๆนะครับสำหรับ ผู้จัดงานเพิ่น ในส่วนของอำเภอนะครับ พู้นนะวิวบรรยากาศถือว่า ใช้ได้นะครับ แม่น้ำก็เป็นแม่น้ำมูลน้ำใสสะอาดพี่น้อง เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งข้างล่างกันนะครับ บรรยากาศรอบๆทางลงเพิ่นก็สิเป็นแพนะครับเป็นแพไม้ มีถังกิโลนะครับ เป็นทุ่นนะครับย่างลงไปสะดวกนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ การให้บริการตอนนี้ก็ เป็นบานาน่าโบ๊ทก็มีแล้วนะครับเริ่มเข้ามาเพราะว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็ยังบ่ทันครบปานใดนะครับก็ถือว่าอีกบ่ดนนะครับก็คือสิครบนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เฮาย่างลงไปนี่ก็ พ่อแม่พี่น้องก็พาลูกพาหลานมาหลายเลยพี่น้อง ช่วงนี้มันบ่ายสองนะครับ ของวันที่เก้านะครับผมถ่ายทำวันที่เก้านะครับ น้ำใสใสสะอาดนะครับเหมาะเหมาะกับการเล่นสงกรานต์นะครับ น้ำนี่ก็สิมีช่วงหมองเลิกหมองตื้นนะครับ ก็สิมีเจ้าหน้าที่ของเพิ่นนะครับ คอยอำนวยความสะดวกคอยให้คำเตือนต่างๆนะครับ ข้อห้ามต่างๆนะครับ พูดนะ
พื้นที่บริเวณซุ้มนะครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ
แต่อ่อนซ่อนนะอ่อนซ่อนคนกลับมาบ้านนะครับมาช่วงสงกรานต์บ่ทันมีหม่องไป เชิญได้นะครับ ที่จุดเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่หม่องนี้ ราษีไศลนะครับชื่อเพิ่นว่าชื่อดอนหาดทรายหาดทรายแก้วนะครับ
ขออนุญาต
ชื่อว่าหาดทรายแก้ว นี่ผู้ใดมาก็หม่องนี้ก็สิมีเรื่องของการเช็คอินนะครับถ่ายรูปถ่ายหยังนะครับถือว่ามาฮอดแล้ว หม่องจุดนี้ก็เป็นจุดกลางแม่น้ำมูลเลยนะครับแม่น้ำมูลราษีไศล นะครับ ทางพุ่นก็สิเป็นทรายเด้พี่น้อง
ประชาสัมพันธ์นะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใหม่
น้ำมันลดหอดหาดทรายเลยก็สิกางเต็นท์กางร่มกางหยังได้นะครับ
ระมัดระวังด้วยนะครับทางเรากำลังซ่อมแซมทางเดินด้วยนะครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นคอยอำนวยความสะดวก
ทางเราไม่อนุญาตให้พกขวด แก้วเข้ามานะครับผม
คอยดูแลนะครับผู้มาท่องเที่ยว นะครับทุกๆคนนะครับ ส่วนค่า เก้าอี้ค่าโต๊ะนี่ก็อาจสิบ่แพงนะบ่แพงนะครับ
ทะเลาะวิวาทนะครับ
เบิ่งวิวทั่วๆไปนี่พาลูกพาหลานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
หลายขึ้นซุมื้อนะครับ คาดว่าสงกรานต์นี่น่าสิ
พบเจอนะครับ
หนาแน่นอยู่นะครับ หนาแน่นอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็คลายร้อนนะครับเล่นน้ำ นะครับ เป็นที่น่าท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ อ่ะก็ขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อที่ติดตามชมตัวนี้ก็คือเป็นคร่าวๆก่อนนะครับ คร่าวๆให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศทั่วๆไปของ อ่าแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของราษีไศลนะครับกลางแม่น้ำมูลเลยนะครับ ช่วงสงกรานต์ปีนี้ก็บ่มีหม้องไปก็เชิญเด้อเด้อครับพี่น้อง ที่ผู้ใดกลับบ้านมาแล้วก็เอ่อหาหม้องเล่นหม้องเที่ยวนะครับช่วงสงกรานต์กับครอบครัว บ่ต้องไปไกลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อแล้วครับขอบคุณที่ติดตามชมทุกๆคลิปของผมนะครับสุริยาพาทัวร์พาเลาะ ขอบคุณครับ